เป็นแบบ เป็นเด็กต้องนอนกลางวันแหละ อื้อหือเขาทำความ ไปเขาหลับอยู่นะเขากำลังง่วงแล้วเขาก็ต้องการพลังงานสารอาหารและการนอนหลับที่เพียงพอโอ้ยตัวเล็กน่ารักจังหลับปุ๋ยเลย อ่าไอ้นั่นก็ความ
อ๋อทำไมฮะ หมาจะคว่ำแล้วจะทำไมโอ้ย
คุมบีคุมบีตาบือลูก
เจ้าคงมีง่วงอย่ายุ่งค่ะเอ้ยไม่ไหวแล้ว
น่ารักจังเลยอะคุมบี แล้วก็
ชิจิโมโนะก็หลับฮะแต่หลับเป็นก้อนเลยนะ
นี่คือหลับอยู่นะอาการหลับของชิชิมุรุ
อ้าวผมก็หลับท่านี้เป็นก้อนขี้หมาฮะ
โอ้โหชิชิมุรุ และไม่เว้นแม้กระทั่งพ่อก็หลับ <laughs> ดูเอ็นดู พ่อลูกสลบหมดเลยทุกคนตายแล้ว โอ้ย